นี่เนี่ยครับผมลักษณะสนิมกินแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กต่างๆโครงหลังคาเสาที่เราต่อเติมมาข้างนอกหรือว่าใต้ท้องรถโครงรถต่างๆนะครับผมสามารถทาได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับผมจะช่วยยับยั้งการระบาดของสนิมไม่ให้สนิมมันกินก็คือไม่ให้สนิมลุกลามนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ให้สนิมระบาดนะครับผมบางทีถ้าเราปล่อยไว้นะครับผมมันก็ยิ่งลุกลามยิ่งเสียหายนะครับผมยิ่งค่าใช้จ่ายยิ่งมากนะครับผมตัวนี้ก็คือใช้นิดเดียวเองอันนี้เป็นขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจะมีแปรงพู่กันให้นะครับผมแต่ถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจะมีแปรงใหญ่นะครับผมจะใช้ง่ายแล้วก็พ่นได้ด้วยหยดได้ด้วยแล้วก็ทาได้ด้วยนะครับผมสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับผมแต่คือที่สำคัญเลยคือใช้นิดเดียวเองนะครับผมให้เราทาวนประมาณ สี่ถึงห้า รอบพอแห้งเราก็ทาซ้ำง่ายๆเองนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมส่วนที่เป็นสนิมคือทาได้หมดเลยนะครับผมที่สนิมกินนะคือทาได้หมดเลยหลังจากนั้นให้เราทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะเราเห็นได้ชัดเลยว่าสนิมมันแห้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนสภาพดำแบบนี้นะมันจะแห้งไปเลยนะมันจะหยุดสนิมทันทีหยุดการกินของสนิมทันทีนะครับสนิมจะแห้งไปเลยนะครับผมแบบนี้นะหลังจากนี้เราก็สามารถพ่นสีทาสีทับได้เลยเพื่อความสวยงามนะครับผมลองดูนะครับ